โอ้ อิ่มน้องแม่ทองพันทาง ที่นาคอ นั้น นอนบวชใจ วันนี้ ละนอ ที่ขอลาน้องระวังใจมาฟอง ผ้าไตรและปฏิบัติแบบองนั้นเด็ก ชาติทรงไทยก็เพื่อชดใช้ คุณค่าน้ำนม ที่เป็นชาวไทย มันในธรรมะ ต้องบวชเป็นพระเรียนรู้อบรม พอ พรรษา ออกตาคงสมว่าคงไปร่วมนับพิรม ครองรักกัน ท่านปวดหัวใจ ขอบคุณ ไม่ว่าคิดนะยิ้มรักสักนิดนะเดียวรักพอใจมัน ถึงที่จากไกลก็แค่หัวใจผูกพันจะเอิญจากแจ่มจันทร์ ก็เพียงกายน้องจงรักจริงเหมือนดังวาจา อย่าลืมสัญญา ที่ว่ากันไว้นะว่ารักที่นั่นนะรักที่ ใจ ยังจำได้ไหมยอดยาว ว่า มาน วันกลัวชาย จะหักตัดช้อน ว่ากิ่ง นับที่ขาด มันกลัวรักตลม ตลกชายพา ล่วงลอยแตกทาง ด้วยคำลวง ไม่เจอ สาวอยู่เย้า ใคร นาพูดหยอกแก้มอีกว่าเด็ดยอดแย่งยวง ขอรักคนไทย เขาขอ ตอนที่เป็นรักก่อนเอินมาหลังลวง ว่าเจ้าดอกเอ้ยแม่บุตรหลักพงนะอย่าหลงคำลวงคิดแล้วแสนห่วง ไม่อยากบวชเลย ถ้าใจคอยเลื่อนลอยฟ้าคืนแม่กูรักเป็น สิจริงอกเอ้ยรับตา เราไป กลัวชายแย่งเอ้ย คำพันเคยว่าปลูกตาใกล้ตา จังเวอัก มาตา จา ที่ภาวนา ก็ไม่ลืม ไม่ลืมน้องเอ๋ย ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจนะครับ
นี่พี่เองหายไปเลย
ไอ้น้อง
ไม่รู้ว่าได้เงินมาหรือเปล่า
นั่นสิพ่อป่านนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห วิ่งนำหน้าเลยได้ทิศ
อ้าวกูอยู่นี่เหรอ มึงอย่าให้พ่อมึงไม่ต้องพูดอย่าทำที่รู้ที่พ่อมึงรู้ว่าไปกระตุ้นใส่เข้ามา
เฮ้ย เสียงดังไม่อยู่
กูบอกมึงคนเดียว
อ้าว
ถ้าเกือบ
พ่อ
พ่อกำลัง
จะกลับมาแล้วพ่อ
เป็นห่วงเองอยู่ได้เงินมาบ้างไหมลูกเนาะ
คือ เงินฉันไม่ได้เลยอะพ่อ
เป็นไงพี่อ้าว
ไม่เป็นไรเองทำดีที่สุดแล้ว
แต่ว่าพ่อฉันไม่ได้เงินนะพ่อแต่ฉันได้สร้อยเส้นนี้มาพ่อ เดี๋ยวเราเอาไปขายเอาไปบวชบุญนำก็ได้
นี่ไปเอามาจากไหนโบราณขนาดนี้
อ้าวพ่อ
นี่ไม่ใช่ของธรรมดานะเก่ากึกเลย
นี่อยู่คู่มือนางเลยเนี่ยโอ้โหมีพิสูจน์กินด้วย
เหม็นขี้ไคลขนาดนี้
โอ้โห
นี่มัน
พ่อก็
นี่มึงไปดึงมาจากคนหรือเอามาจากปลาเค็มเนี่ย
เว้นมาก็เนี่ยเขาเหลือใช้แล้วไงพ่อเขาก็เลยเอามาให้เรา
มึงไม่ไปปล้นหรือไม่ได้
ไปเลยไปปล้นไปจี้ใครพอดีว่าเขา
ไปปล้นหรือว่าไปขโมยในพิพิธภัณฑ์มานะ
ไม่เคยบอกไม่เคย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อซะละ ของเก่าขนาดนี้ ไม่เชื่อว่ามึงจะได้มาง่ายๆนี่หรอก ดูที่เนี่ย
ของเก่าแหน่ไปดมของเขาอีกแหละ
กูแล้วแม่อยากได้แกงส้มร้อนๆข้าวสวยร้อนๆโอ้
มันไม่เปรี้ยวขนาดนั้นหรอก
กองพิสูจน์กลิ่น
มันไม่ใช่ปลาเค็ม
มันปลาเค็มเลยนะ
ใครเขาเป็นยังไง
ไอ้นี่ไม่ใช่คนภาคกลางเนี่ยกินแกงส้มแกงปลาเค็ม โอ้ยไม่รู้เรื่องเลย อ้าวแล้วเป็นอะไรจมูกแดงแฮบเชียว
มันก็ถูกกูนี่
แดงแฮบเป็น
อินเทไปแบบเกาหลี
เกาหลีเขาจะแต่งอย่างนี้
เกาหลีแดงอะไรอย่างนี้เหรอ
เกาหลีแดง
แสดงว่าเป็นเกาหลีเหนือนี่เกาหลีแดง
เกาหลีใต้
เกาหลีขาว
เหรอเกาหลีเหนือได้แดงแป๊ดเลยไหม
แดง
ผ่านไปแล้วเหรอ
ไปมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
ไปดูมาแล้ว
โอ้พี่ไปถึงประเทศนอกมาแล้ว เฮ้ยทำไมมีวาสนาได้ไปวะพี่
ไปเที่ยวเมืองนอกทุกปีผม
ทุกปี
ให้รางวัลกับชีวิต
อ๋อเหรอครับ
พนมเปญยังไม่ได้ไปแต่ปอยเปต ประเทศ เที่ยวมาแล้วกัมพูชาไปมาเมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนนู้นไปนู่นมานี่เพิ่งไปช่องเม็กไปเที่ยวประเทศลาวมาอีกแล้ว
โอ้โหทำไมกูไปไม่ถึงเลย
จำปาสักไปเที่ยวมา โอ้ยรถเมืองเราน่านั่งมากบ้านเราไม่มีหรอก
ไม่มีเหรอครับ
แต่โอ้โหคนขับขับมือเดียว
นะ
อีกมือช่วยกันดึงประตูไปทั้งคันเลย
โอ้โห
ขับไปเสียวไปมั้งเหรอเฮ้ยกูว่าเฮ้ย มีอะไรน่ะ
โอ้ยเราว่ามันรู้เว้ย
รู้ดิ
ไม่น่าฟังภาษาไทยรู้นะคนเรา รถเป็นอย่างคือห้างแท้กูว่า มันโอ้โหมันหาว่าดูถูกของมัน มันฟังรู้เว้ยกูพูดขนาดกูพูดแบบนี้นะโอ้เป็นอย่างรถมันคือห้างแต่ว่ามันจะวิ่งไหวอยู่มั้ง
รู้สิ
มันโกรธกูเว้ย
กูว่าอยู่ใน
มันหาว่ากูว่าไอ้มัน
ทีหลังจะไปไหนแล้วพี่อยู่ในประเทศตัวเองก็จะแย่อยู่แล้ว ไม่เคลียร์เราอะ
โอ้มันรถห้างอีหลีแล้วเว้ย
ไม่ต้องพูด
สอยนี่ออกมาจะได
ฮะ
เป็นหยังคือเสด็จ
เสด็จ
มีพิรุธเนี่ยหมอนี่
กูไม่ใช่พี
บอกมาหมอ สอยนี่เอามาจะได
สอยแล้วมึงเอาไปจากไหนล่ะใครบอกมึงยังไง
อันแน่มึงสิเรียนแบบ
อ๋อกูพูดหรอก
ก็ได้ดอก มาสิซุก มาพี่
นี่ดูชาลีแชปปินภาคอีสานอยู่หรือเปล่าเนี่ย
บอกกูความจริงมา
อ้าว
ยัดหัวเด้อ เอามาจะใส่เลยเนี่ย
อ้าว
บอกความจริงมาหมอ
แล้วไอ้นกมันบอกมึงยังไงล่ะไอ้นกบอกมึงยังไง
เอ้ามือมา สันดาน
มันไปสุพรรณยังไง
กูต้องเอาให้รถตัวก่อนเว้ย เอาไปสุพรรณบ้านเรา
มันบอกความจริงกูหมดแล้ว
ไป
ขันแล้วมันสิตัวกูแบบนี้มันกูเว่าไปเว่ามารัดโน่นรัดนี่มันบอกกูแล้วล่ะ
คนอีสานกับคนสุพรรณคุยกันแล้ว
ไปไหน
ว่าซอยเส้นนี้ เอามาจากไหน
อ้าว
ใช่
ว่าไปกระตุกเขามา
โอ้
แม่น
ไปเจอผู้หญิง ให้กูดูต้นทางแล้วกระตุกสอยมาไปค่ายพวกน้องมันใช่ไหม
อีหลีบอกหมอ
ไอ้ชิบหายเนี่ยมึง
โอ้โหกูจะเปิดจริงๆเลย
ไอ้ตากระเบือเอ้ย
อย่าเฝ้านะ
มึงพูดอะไรวะ
อย่าเฝ้า
กูไม่เป่ากูไม่ได้เล่นบอล แต่ประดับเนี่ยแต่ประเด็นแต่ประ
เอาไป ประคำ
โอ้
มึงหรอ ไฟนี่
คนลาวนี่เป็นคนที่เนรคุณ
กู ชีเดียบ
เรียกพ่อกับอีพ่ออีแม่ บาปกรรม
อีพ่ออีแม่
อีพ่อเพราะว่าอีแม่มันเรียกกันมาแบบ เนรคุณ อีพ่อมาสั่น
ไป
ไปสุพรรณ
เอาใส่ไปคืนเขา
ลงมา
พ่อ
ไอ้กูจะคืนไม่ได้แล้วนะเนี่ย
พ่อมา
เอากลับมาก่อน
เอาสร้อยไปคืนเขาเดี๋ยวนี้
พ่อ
มึงเอามาจากใครไปคืนเขา
ฉันไปกระตุกเขามาแล้วป่านนี้เขาแจ้งตำรวจจับฉันแล้วพ่อฉันไปคืนไงเล่า
มาสร้างมึงดิ สร้างมึง
เขาสร้างมึง เอ็กซ์มาเต็มเลย
ไปติดคุกติดตารางเพราะว่ากูให้มึงไปทำความดีมึงไม่ทำที่กูบอกไง
โอ้ก็มันเจ็บกบลิ้นแล้วนะ
ฮะ ฮะ กูบอกแล้วไง
โอ้
ฮะ
โหกูบอกแล้วไง
ถ้ามึงผิดคำพูดพ่อไหมมึงฟังพ่อไหมเนี่ยฮะ
พ่อจะแวะไปคลองไผ่ไหม
แล้วมึงไปทำแบบนี้พ่ออายเขา ไปเดี๋ยวนี้เลยเอาสอยไปคืนเขาเดี๋ยวนี้
มันเจ็บกบลิ้นไหมนะพ่อ
มึงไม่ฟังพ่อมึงไม่ต้องมาให้พ่อเห็นหน้าเลย
จะฆ่าเขาได้ไหนหัวไหนหัว
ไอ้
เอาได้ไหนหัว
ไปนครศรีธรรมราชยังไงวะเนี่ย
ไอ้เดียว ไม่เป็นลูก
ขาดเปรต
เต้าว่าได้ยังไงเว้ย
อ่ะ
เฮ้ยกูละ
เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เป้านี่แปลว่าอะไรเป้า
เดี๋ยวก่อนลูกอย่าน้อยใจเลยพ่อสิหาเงินมาให้เดี๋ยวลูกเอ้ยบักละ
อ้าม มันไปไหนวะ
ปู้มันหมดปัญญาว่าเลย ไม่รู้จะพูดยังไงก็ปู้เลยเนาะ
เห็นคนดูบางคนนอนดูลิเกกูเห็นแล้วกูแล้ว
<laughs> ไป
พึ่งต่อย ผมน้ำหน้ามึง
เออดีแล้วนะดีมันไม่ต่อยแต่นานแล้วเพิ่งต่อย
ต่อยกลางคืนเอาสิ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 
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวก็หมดไปเองมีคางคกมาต้องสองตัววันนี้
คางคกกินพึ่ง
<laughs> มันกินหมดแล้ว
กินเหรอ
เออไปโอ้นี่มัน
กินเข้มเว้ย
เอาตีนห้อยเอาตีนห้อยมาแล้วเอามือไหว้ดิ